สวัสดีครับผมกิตนายจารุจินดาครับวันนี้ก็มารับหน้าที่พิธีกรครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมของ Ducati Desmo Ride 2016 Power Up by Shell Advance Motorcycle Oil ครับทริปนี้นะครับก็จะเป็นความใฝ่ฝันของเหล่า biker นะครับก็จะเดินทางจากกรุงเทพไปน่าน แล้วก็จบลงที่เชียงใหม่ครับซึ่งใช้เวลาในการเดินทาง 2 วันเต็ม ซึ่งก่อนจะออกเดินทางนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมความพร้อมครับทั้งร่างกายและก็เครื่องยนต์มนุษย์เรานะครับก็ต้องมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของความพร้อมของร่างกาย เรื่องของสภาวะจิตใจนะครับเครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมเหมือนกัน ต้องการน้ำมันเครื่องที่เพิ่มความหล่อลื่นให้กับเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับวันนี้จะได้พบกับหลายเส้นทางครับจัดไปครับ
โดยก่อนเริ่มเดินทาง ก็ได้เปิดโอกาสให้เหล่านักขับได้ร่วมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Shell Advance Ultra 15W50 ที่ใช้เทคโนโลยี Pure Plus เปลี่ยนจากก๊าซธรรมชาติเป็นน้ำมันที่มีความบริสุทธิ์สูง โดยในกิจกรรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารบริษัท Shell แห่งประเทศไทย และบริษัท Ducati ประเทศไทย พร้อมบรรดาเซเลบริตี้และนักขับกว่า 100 ชีวิต หลังจากการเพิ่มสมรรถนะให้เครื่องยนต์ทรงพลังตลอดอายุการใช้งานแล้ว Bikers ของเราก็พร้อมจัดไป เต็มพลังทุกแรงบิดร่วมเดินทางสู่จุดหมายในครั้งนี้ครับ นี่คือทริปสุดยิ่งใหญ่ของน้ำมันเครื่องมาตรฐานระดับโลกที่รวมเหล่า biker Ducati รวมทั้งกิกดนัยพิธีกรรับเชิญของแชมป์จัดไปร่วมทริปสุดมันส์ ความเร็วกับความปลอดภัยต้องจัดไปนี่ครับ มีทั้งเจ้าหน้าที่ทีม marshal ผู้เชี่ยวชาญด้านการขับขี่ รถตำรวจ รถพยาบาลดูแลทั้งทริป พูดได้เลยครับว่าทั้งรถทั้งคนขับปลอดภัยไร้กังวลจัดไปเป้าหมายแรก จากกรุงเทพมหานครสู่พิษณุโลก 360 กิโลเมตร
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ เราเดินทางตั้งแต่ตอนเช้าประมาณ 7 โมง ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้ว ซึ่งเป็นครึ่งวันและก็ครึ่งทางของวันนี้แล้วครับ ก็เมื่อเช้าเนี่ยเราต้องผ่านจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่างทองนครสวรรค์พิจิตรแล้วก็มาจังหวัดนี้ครับพิษณุโลก เราก็จะมาเติมพลังกันหน่อย ที่ร้านส้มตำปูเสือครับพอเราทานเสร็จเนี่ยเราจะไปต่อกันครับ
หลังจากที่พิธีกรรับเชิญเรา lunch charge พลังเรียบร้อยจัดไปลุยกันต่ออีก 312 กิโลครับ จากพิษณุโลกมุ่งสู่น่าน โอ้โห นี่คือเส้นทางที่เหล่า biker ทุกคนใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่ากี่พันโค้ง บรรดา biker ของเราก็ขับได้เต็มกำลังบิด
และแล้วเราก็ถึงน่านแล้วนะครับ เย้ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันแรกไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกประทับใจมากครับ วันนี้ในเส้นทางระหว่างกรุงเทพไปน่าน ก็ระยะทางประมาณ 677 กิโลเมตร ก็จะมีวิวที่มีความเป็นธรรมชาติ มีทั้งขึ้นเขาลงเขา สวยงามมากๆครับ แล้วก็การเดินทางวันนี้ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย แล้วก็มั่นใจกับประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่อง Shell Advance เทคโนโลยีสูตรสังเคราะห์ 100% ซึ่งจะยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้ยาวนานขึ้น รับรองว่ารถผมเนี่ย firm 100% ครับ แล้วเดี๋ยวเทปหน้านะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมขับไปอีก 400 กิโลเมตร ก็คือทางระหว่างน่านไปเชียงใหม่ รับรองครับว่าบรรยากาศระหว่างทางน่านไปเชียงใหม่เนี่ยมีบรรยากาศที่สวยงามไม่แพ้กรุงเทพมาน่านเหมือนกัน แล้วพบกันใหม่กับเทปหน้านะครับ กับรายการแชมป์จัดไป วันนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ต้องออกแต่เช้า สวัสดีครับ